ตอนการกรณีผงไม่ลงนะคะ เรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาผงเอาโถออกมาก่อนค่ะ เอาโถออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ เรามาหมุนตรงนี้ก่อนว่ามันฝืดหรือเปล่านะคะ ถ้ามันฝืดนะคะ มันอาจจะมีผงกาแฟที่แบบว่าเป็นก้อนอยู่แล้วก็เอียงไปนะคะ แล้วก็หมุนตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาก่อนนะคะ ดึงแบบว่าหมุนลองหมุนตัวนี้ แล้วก็ดึงออกมาให้มันแบบว่าให้มันไม่ติดอ่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็
มาทำความสะอาด
เรามาทำความสะอาดตรงนี้ แล้วตรงนี้นะคะ มันก็จะมีลูกยางใช่ไหมคะ ลูกยางตัวนี้ เราต้องคอยดูนะคะว่ามันขาดหรือเปล่าด้วย ถ้ามันขาดมันก็จะไม่หมุนถูกไหมคะ โอเค อีกนานค่ะกว่ามันจะขาดหลายปี 30 ปีนู่นแหละ ทีนี้พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เวลาใส่มันจะมีตัวเกลียวตรงนี้เนาะ ใส่ให้มันตรงล็อกนะคะ ตรงนี้เข้าไปตรงนี้นะ สังเกตนะมันจะตรงล็อกตรงนี้ แล้วเราก็หมุนนะคะ พอหมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็มาหมุนเฟืองตัวนี้ว่ามันได้ไหมนะคะ ตอนที่เราใส่ผงเรียบร้อย คือตรงเนี้ยมันต้องหมุนได้นะคะ มันต้องหมุนได้ โอเคสมมติว่าตัวนี้หมุนละ ทีนี้เราก็ไปใส่ในตรงช่องมันใช่ไหมเสร็จทีเนี้ยพอใส่เสร็จปุ๊บผงกาแฟก็ยังไม่ลงอีกนะคะ เราลองขยับนะคะ ขยับโถไปไว้อีกอันหนึ่ง พอสมมุติว่าไปขยับโถมาตัวนี้อ้าวผงกาแฟโถนี้ลง เพราะฉะนั้นก็แปลว่าตัวเฟืองตัวนี้มีปัญหา
เฟือง
เราจะต้องไขตัวเฟืองตัวนี้นะคะมาแก้ไข โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการถอดเฟืองนะคะ เราต้องมีไขควงนะคะ หมุนตรงนี้นะคะ มันจะมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะคะ ตัวที่1จะอยู่ตรงนี้ หมุนน็อตไปนะคะ หมุนน็อต4ตัวก่อน ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ เราหมุนน็อตไป เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ซื้อไขควงที่เป็นแม่เหล็กเนาะ มันจะได้ยึดแบบว่ากับน็อตเรามันจะได้ไม่กระจุยกระจายไปไหนนะคะ โอเคแต่เนี้ยค่ะ เราก็ หมุนมา พอหมุนมาเสร็จสับปุ๊บนะคะ เสร็จทีนี้เราก็มาดูด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ดึงมันออกมา ดึงมันออกมาได้เลยเนี่ย อ๋อเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเฟืองแบบนี้เราก็ดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอาไขควงเป็นไขควงอะไรปากเป็ด
แบน
ไขควงแบนนะคะ แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้น ฮะ เสร็จแล้วเราก็ส่งตัวนี้มาค่ะ มาที่บริษัทนะคะ แล้วบริษัทก็จะส่งตัวใหม่กลับไปให้ แล้วเวลาลูกค้าใส่ละคะเวลาลูกค้าได้มาเสร็จปุ๊บ ลูกค้าก็เอามาใส่ด้านหลังนี้ก่อนนะคะใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วลูกค้าก็ ลูกค้าก็มาดูด้านหน้านะคะ เราก็เห็นไหมคะ แล้วก็แค่ดึงมันมา แล้วเราก็เอามืออีกด้านหนึ่งนะคะ ไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็ดันมันให้มาตรงๆแบบนี้ ให้มันจะมีที่รูน็อตใส่อยู่นะคะหมุนมันเข้าไปตามล็อกของมัน แค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถใส่ได้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ4น็อตนะคะ
สีดำจะอยู่ mark แดงนะ
แล้วเรา มาใส่สายไฟแบบนี้ สีดำจะอยู่ตรงไหนคะ
mark สีแดง
สีดำอ๋อสีดำจะอยู่ mark สีแดงนะคะ คุณลูกค้า สีดำจะอยู่ mark สีแดง สายสีดำจะอยู่ mark สีแดง สายสีอะไรอะ
เหลือง
สีเหลืองจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สังเกตดำต้องอยู่กับสีแดงเท่านั้นนะคะดำจะอยู่กับสีแดงเท่านั้น นี่วิธีการเสียบ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือการแก้ไขผงไม่ลงนะคะ